สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ร่วมบุญใหญ่
ยืน
ให้ชาวบ้านชาวบุรีรัมย์นะคะจะสทเป็นคนที่จะ ขอบคุณพี่แนนก้านะคะ วันนี้บอกชาวบ้านมารับ ของที่พี่แนนก้า มาร่วมทำบุญด้วย ขอบคุณพี่แนนก้ามากนะคะ พี่พัดแพร่ด้วยเอาสทพูดหน่อยค่ะ ให้ชาวบ้าน
ครับก็ในนามตัวแทนชุมชนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่แนนกล้า พี่พัดแพร่ พี่ JingJai ไม่จิงโจ้ แล้วก็เจ๊เปิ้ลสายหาที่เป็นสะพานบุญได้มาแจกของปีเนื่องในวันปีใหม่ในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับ รุ่งเรืองตลอดไปครับผมขอบคุณครับเอาขอบคุณครับ
ได้ดูดูดูภาพเดี๋ยวแจกแจกแจกทุกคนแล้วก็ ให้ได้ครบทุกคนนะคะ
เอาโชว์ของนะครับ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวแจกแล้วก็ค่ะเดี๋ยวก็โชว์ให้พี่แนนก้าพี่พัทพี่พัทแพรเจเปิ้ลสายฮาแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่มาร่วมทำบุญกุศลกันทั้งปลาร้าทั้งแจ่วบองนะคะ นะให้ชาวบ้านชาวบุรีรัมย์ค่ะ
ใคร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 นุ่งสิ้นมาใส่กางเกงให้เขาหน่อย
<laughs>
ใส่เขาเบิ่งเลยผู้ใดนุ่งสิ้นมาคือ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ พี่แนนก้า
ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงไปปัน Happy New Year
ค่ะ
Happy Every time
ขอบคุณพี่แนนก้า พี่พัดแพรเจ๊เปิ้ลสายฮาช่อง JingJai ไม่จิงโจ้นะคะ
เออนั่น เอ้า ลุงลุงลุง
เอาให้ได้ทุกคนเด้อทุกคนเลยค่ะ วันนี้มาแจก <laughs>
เออนุ่งให้เขา
น้องกูบอกให้นุ่งหลานกูบอกให้
เออนุ่งนุ่งให้เขาเบอร์
เอาใส่ <laughs> มีความสุขทั่วหน้านะคะ ขอให้พี่แนนกาแคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการ พี่พัดแพรขอให้สวยๆรวยๆเฮงๆธุรกิจการงานรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเมื่อแล้ว ได้เมื่อบ้าน